นอกจากหน่วยงานหลักต่างๆนะครับที่เข้าให้ความช่วยเหลือแล้วก็เล็งเห็นในส่วนของการที่จะร่วมกันทำประโยชน์ให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมหน่วยงานในส่วนของท้องถิ่นก็ร่วมใจกันเพื่อทำการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยและได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้เช่นเดียวกันครับโดยทางชาวตลาดหนองสองห้องได้พากันแต่งชุดไทยทั้งตลาดครับเพื่อสร้างบรรยากาศความเป็นไทยและเชิญชวนผู้ที่ผ่านไปผ่านมานั้นร่วมบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ที่บริเวณตลาดหนองสองห้องชาวชุมชนตลาดหนองสองห้องได้ร่วมกันจัดกิจกรรมย้อนยุคเพื่อสร้างบรรยากาศความคึกคักให้กับตลาดหนองสองห้องและเชิญชวนประชาชนที่ผ่านไปมาร่วมบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีโดยพ่อค้าแม่ค้าและเยาวชนในตลาดทุกคนได้พากันแต่งชุดไทยโบราณเข้าประกวดบนเวทีพร้อมกันนี้ได้มีการแสดงของนักร้องในตลาดอย่างสนุกสนาน หลังจากนั้นนายสุวัฒน์พื้นทะเลนายกเทศมนตรีตำบลหัวทะเลพร้อมคณะได้เดินทางมาร่วมงานด้วยโดยได้บริจาคน้ำดื่มจำนวนห้าร้อยขวดและถุงยางชีพอีกจำนวนหนึ่งก่อนที่จะทำพิธีมอบรางวัลพร้อมเกียรติบัตรให้กับผู้ที่ชนะการประกวดแต่งกายชุดไทยทุกคนและมีการแสดงของกลุ่มเยาวชนรวมถึงการประกวดร้องเพลงเพื่อเชิญชวนให้ร่วมกันบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งนายกเทศมนตรีตำบลหัวทะเลได้กล่าวว่าทางเทศบาลตำบลหัวทะเลได้มีการรับบริจาคสิ่งของนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เห็นว่าทางกลุ่มเยาวชนตลาดหนองสองห้องได้มีการจัดกิจกรรมรับบริจาคสิ่งของไปช่วยเหลือชาวจังหวัดนนทบุรีก็ได้นำน้ำดื่มและถุงยางชีพมาร่วมในการบริจาคด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุน ส่วนเรื่องของการจัดระเบียบของตลาดหนองสองห้องขณะนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้เตรียมที่ดินข้างป่าช้าจีนไว้เพื่อให้พี่น้องชาวตลาดหนองสองห้องย้ายไปทำการค้าขายบริเวณดังกล่าวซึ่งจะช่วยให้ถนนเส้นนี้มีระเบียบสวยงามมากยิ่งขึ้นในอนาคต
คือทางเทศบาลตำบลหัวทะเลก็ได้ ดำเนินการมาแล้วหนหนึ่งไปที่จังหวัดอยุธยา แต่ช่วงนี้คือกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้ได้รวมตัวกันจัดกิจกรรมขึ้นมา เพื่อที่จะรับบริจาคสิ่งของ น้ำดื่ม แล้วก็เสื้อผ้า ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะอ๋อตอนนี้กำลังจัดระเบียบคือทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยนายแพทย์สำเริงอย่างกระโทกนะครับ ได้ไปถมที่ดินตรงข้างประชาจีนข้างๆหน้าโลตัสนะครับ เพื่อที่จะย้ายร้านค้าทั้งหมดไปอยู่ที่นั่น คือในแผงนายแพทย์สำเริงอย่างกระโทกเนี่ยจะไปสร้างตลาดให้ตรงนั้นนะครับเพราะว่ามีเนื้อที่เพียงพอไม่ไม่เกะกะการจราจรนะครับ ก็จากการสอบถาม พ่อค้าแม่ขายที่ตลาด หนองสองห้องแห่งนี้นะครับผมถามเขาเขาก็บอกว่าเขายินดีที่จะไปแต่ขอให้สร้างให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเขาจะรื้อไปย้ายไปขายที่นั่นนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจจะร่วมบริจาคสิ่งของนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมร่วมกับเยาวชนกลุ่มนี้ สามารถบริจาคได้ที่ตลาดหนองสองห้อง ตำบลหัวทะเล ซึ่งที่นี่จะไม่ขอรับบริจาค เป็นเงินนะคะ แต่จะรับบริจาคเฉพาะสิ่งของ อาทิข้าวสารอาหารแห้ง เสื้อผ้า และเครื่องดื่มเท่านั้น โดยสิ่งของที่จะรับบริจาคทั้งหมด ทางกลุ่มเยาวชนจะช่วยกันนำบรรจุใส่ถุงยางชีพ และนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ
นอกจากการแข่งขันเรือยาวแล้วนะคะที่เทศบาลตำบลหัวทะเลเองนะคะก็ได้จัดการแข่งขันเซปักตะกร้อครั้งที่หนึ่งขึ้นค่ะและก็มอบลานกีฬาพร้อมอุปกรณ์การออกกำลังกายเพื่อเป็นการส่งเสริมการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ ชาวบ้านตำบลหัวทะเลได้เข้าร่วมการจัดกิจกรรมแข่งขันเซปักตะกร้อค่ะที่บริเวณสนามกีฬาชุมชนหนองสองห้องเหนือหมู่สิบที่มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น ยี่สิบ ทีมนะคะจากคนในชุมชนและผู้ที่สนใจโดยมีนายแพทย์สำเริงแหยงกระโทกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาให้การสนับสนุนลูกตะกร้อจำนวน สิบสอง ลูกและนายสุวัฒน์พื้นทะเลนายกเทศมนตรีตำบลหัวทะเลเป็นประธานในพิธีพร้อมทั้งได้เปิดเผยด้วยค่ะว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีแรกเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีและส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ได้แสดงออกถึงความสามารถทางด้านกีฬาใช้เวลาว่างอย่างเป็นประโยชน์รู้แพ้รู้ชนะซึ่งนับว่าเป็นแบบอย่างของชุมชนที่มีความเข้มแข็ง
อ๋อเราได้เชิญชวน ประชาชนในเขตพื้นที่ชุมชน รอบบริเวณทั้งสี่หมู่บ้านนะครับ ของตำบลหัวทะเลห้าหมู่บ้านด้วยกันครับมีหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่สิบหมู่สิบเอ็ด ได้ใช้ตรงนี้เป็นที่ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่ออกกำลังกายกลางแจ้งครับ
ทั้งนี้ในการแข่งขันนะคะยังมีนักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติไทยให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขัน อาทินายภูริศแผ่นศิลา และจ่าสิบเอกเรวัตภาพชมพู โดยกล่าวความรู้สึกว่าดีใจที่ได้ร่วมการแข่งขัน รวมทั้งยังได้ฝึกฝีเท้าเข้ามาในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย
ส่งเสริมกีฬา ก็อยากมาช่วยครับ เพราะว่าช่วงนี้ว่างพอดีไม่ได้ไปซีเกมครับ เพราะเขาไม่ส่งตะกร้อคู่ครับ
คือเก็บเก็บตัวอยู่ที่โคราชหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีผมเป็นทหารของสังกัดกองทัพภาคที่สองอยู่แล้วครับ เลยอยู่มามาเป็นประจำครับโคราช ก็เหมือนบ้านอีกบ้านหนึ่งครับ อยากฝากให้น้องๆ ตั้งใจฝึกฝน แล้วก็มีระเบียบวินัยในการเล่นครับ
นอกจากนี้แล้วค่ะยังได้มีการส่งมอบลานกีฬาและอุปกรณ์การออกกำลังกายกลางแจ้งโดยมีวัตถุประสงค์ให้ประชาชนมีสุขภาพแข็งแรงและลดภาวะการเจ็บป่วยด้วยค่ะ
หนึ่งที่คุณวิเชียรบอกนะคะก็คือในขณะนี้กลุ่มถ้าพูดถึงกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มสกอย
อ่าครับผม
เราก็จะมองทางลบ
หลายคนจะมองภาพไปในทางลบ
ใช่แล้วค่ะแต่ที่นี่ค่ะที่กลุ่มเยาวชนในตลาดหนองสองห้องเนี่ยนะคะเขามีการร่วมกันตั้งจุดรับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วยนะคะแต่เขาเอาไปมอบให้กับพื้นที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะโดยบริเวณตลาดหนองสองห้องตำบลหัวทะเลนะคะก็มีนายชูเอกราชพิมพ์ชูนะคะซึ่งเป็นผู้นำชุมชนตลาดหนองสองห้องนะคะพร้อมด้วยกลุ่มเยาวชนในพื้นที่ได้มาตั้งจุดรับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีโดยได้นำรถเครื่องเสียงมาเปิดเพลงสร้างความคึกคักให้กับประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของภายในตลาดหนองสองห้องก็มีประชาชนเดินทางมาร่วมบริจาคสิ่งของอย่างต่อเนื่องค่ะ
นะฮะ ครับ อืม
พร้อมกันนี้นะคะยังได้มีการแจกเอกสารรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดให้กับกลุ่มเยาวชนและผู้มาร่วมบริจาคทุกคนด้วยทางนี้นายชูเอกราชพิมพ์ชูก็เปิดเผยนะคะว่าการมาตั้งจุดบริจาคในครั้งนี้เป็นการที่กลุ่มเยาวชนหนองสองห้องเนี่ยนะคะเขามีความคิดที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้สนับสนุนซึ่งก็จะเปิดรับเฉพาะสิ่งของอาทิเสื้อผ้าข้าวสารอาหารแห้งและเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆซึ่งเคยตั้งจุดรับบริจาคไปแล้วครั้งหนึ่งและได้นำสิ่งของที่ได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาในครั้งนี้ก็เห็นว่าในพื้นที่อำเภอไทรน้อยนั้นยังได้รับความเดือดร้อนอยู่จึงได้ตั้งจุดรับบริจาคอีกครั้งและจะนำของบริจาคที่ได้ไปที่อำเภอไทรน้อยในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ตอนนี้เรารวมตัวกันในกลุ่มของเยาวชนนะครับที่เราจะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับเราจะออกเดินทางในวันที่ ยี่สิบสาม ตอนดึกนะครับ จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับกลุ่มเยาวชนที่จะรวมพลังกันนะครับ จัดกิจกรรมแล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับในงานครั้งนี้นะครับจุดของผมนี้ไม่รับบริจาคเงินนะครับเพราะว่ามีการพูดแล้วว่ากล่าวกันเกี่ยวกับเรื่องรับเงินนะครับผมกลัวว่าในจุดตรงนี้นี่เราอยากรับเป็นสิ่งของมากกว่านะครับเพราะเราต้องการอยากจะช่วยสังคมโดยแท้จริงนะครับอย่างเช่นเสื้อผ้ามือสองนะครับอย่างเช่นเสื้อกันหนาว หรือว่าผ้าห่มนะครับเพราะตอนนี้เราขาดแคลนมากนะครับหรือน้ำดื่มนะครับอำเภอไทรน้อยนี่ได้ร้องขอมาเป็นจำนวนมากนะมากเลยครับน้ำดื่มเลือกอาหารแห้งนะครับ
สำหรับชุมชนตลาดหนองสองห้องนั้นนะครับเป็นชุมชนของคนที่ยากไร้มาตั้งร้านค้าริมทางเพื่อจำหน่ายข้าวแกงและอาหารอื่นๆในราคาถูกนะครับดังนั้นจึงไม่มีกำลังทรัพย์ในการจัดกิจกรรมใหญ่ๆแต่ทุกคนมีความห่วงใยผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในภาคกลางครับประกอบกับมีกลุ่มเยาวชนที่เคยเป็นเด็กซิ่งรถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งเยาวชนกลุ่มนี้จึงได้รวมตัวกันประกาศเจตนารมณ์ที่จะเป็นคนดีนะครับและจัดกิจกรรมเล็กๆอาทิการแข่งรถจักรยานยนต์ทางตรงการโชว์รถยนต์เครื่องเสียงพร้อมกับรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชนด้วยนะครับเพื่อเชิญผู้ที่สนใจร่วมบริจาคสิ่งของในครั้งนี้ครับ